วันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึก artifact ของน้องหลงหลง SP นะครับตัวละครสาย support ที่มาพร้อมกับ artifact สิ่งประดิษฐ์ของน้องเขาหอแก้ว9สมบัตินะครับมีความสามารถอะไรบ้างนั้นเล่นกับทีมแบบไหนดีๆเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับกับ เจาะลึก artifact นะครับเห็นว่าช่วงนี้เป็นวันหยุดยาวๆนะก็เลยลงคลิปให้ทุกวันแล้วก็หาเวลามา stream ให้ละกันนะครับวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับ artifact ของหลงหลง SP นะครับก็เป็น สิ่งประดิษฐ์ของตัวน้องหลงหลงเองนะครับโดยข้อจำกัดของน้องหลงหลงเนี่ยก็คือห้ามใส่6ปีก SP ครับห้ามใส่ปีปีตงแล้วก็ห้ามใส่ถังเฉินครับดังนั้นเนี่ยการจะใส่เซนต้าหลิวนะครับการใส่เทพสมุทร หรือว่าเอาง่ายๆว่าตัว damage ที่ขาดหายไปเนี่ยก็คือตัวของกระบี่ SP นะครับสามารถลงเล่นกับปูกระบี่ SP ได้นะครับก็ถือว่าอย่างน้อยๆปูกระบี่ไม่มีสิ่งประดิษฐ์เป็นของตัวเองเนี่ยก็ยังมีตัวละครที่เอาไป buff ให้เขาได้นะครับอันนี้เนี่ยห้ามใช้กับ6ปีกนะครับโดยความจริงเนี่ยเวลาที่ลงกับทีม ที่เป็น artifact ของดาบทูตสวรรค์น่ะหลงหลงได้ลงอยู่แล้วนะครับแค่เราใช้สิ่งประดิษฐ์ของทูตสวรรค์ไงเราไม่ได้ใช้แบบสิ่งประดิษฐ์ของตัวของน้องหลงหลงเองนะครับ ด้วยความสามารถนะครับก็ถือว่าดีนะโดดเด่นนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงอุปกรณ์ที่หากันก่อนนะครับจะมีชิ้นนี้นะครับนี่จะมีชิ้นด้านขวานะครับ2ชิ้นนี้เหมือนเดิมนะครับที่สามารถแลกได้ครับติดใจไปแลกมาให้ดูเลยนี่ครับ ใครที่เก็บทางด้านของผลึกลุงเอาไว้นะครับเนี่ยครับผลึก9สมบัติอะครับสามารถแลกได้แล้วก็มีกายแท้มู่ไปให้แลกด้วยนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะแลกมีขานารีดั้งเดิมนะครับส่วนขาซ้ายให้แลกนะครับอันนี้เป็นขาดั้งเดิมนะไม่ใช่ขาฟิวชั่นนะครับ แล้วก็มีจิต ทางด้านของนารีนะครับเหมือนเขาดึง meta นารีมาน่ะมีกายแท้นี้ด้วยนะครับด้านขานี้ก็ถือว่าดีนะ ของรางวัลเยอะมากๆนะครับเก็บกันไว้เดี๋ยวจานแรก สีแดงไปเลยดีไหมอ่ะ จานยังไม่แลกแล้วกันนะครับในนี้จะมีสีแดงนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของสีเหลืองที่เป็น SSR นะครับสามารถมาแลก2ชิ้นนี้ได้จากตรงนี้นะเวลาที่บางคนอาจจะเปิดหาได้ไม่เจอนะครับแล้วก็ในส่วนของคิ้วนะครับลูกบิดคิ้วเนี่ยจานได้มาจากทางด้านของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตู้นะครับเนี่ยเพิ่งได้มาเมื่อสักแป๊บนึงเองนะครับนี่ อัพเลยครับ นี่ครับได้มาจากตู้ทางด้านของกายแท้ปูกระบี่ SP นะครับชิ้นนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้จะมี2ชิ้นละนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถดั้งเดิมของเขากันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับความสามารถดั้งเดิมของเขานะครับเขาบอกว่า ทางด้านของน้องหลงหลง SP เนี่ยมันจะมีระดับนะครับก็คือ 0 10 20 30 40 แล้วก็ 50 นะครับ จะทำให้ในระหว่างการต่อสู้นั้นได้รับคุณสมบัติลักษณะพื้นฐานหรือว่าค่าพลังโจมตีพลังชีวิตสูงสุดความเร็วพลังจิตอัตราโจมตีคิ crit damage นะครับของ วิญญาจารย์ฝั่งเราเนี่ยจะเป็นของเราเองนะครับที่ระดับสูงสุดเลยค่าเริ่มต้นของ ความสามารถนี้จะเพิ่มขึ้น 0.5% 1% จนถึง 3% นะครับแต่ความเร็วจะได้เพียงแค่1ใน4เหมือนความสามารถ อันนี้มันเหมือนเป็น passive ของน้องหลงหลงเองครับที่เป็นดอกไม้อะ passive ทักษะที่2ครับอันนี้คือความสามารถนั้นเลยนะครับ เอาคุณสมบัติของเพื่อนน่ะมาให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าวิญญาจารย์คนใดก็ตามนะครับจะมีผลและ เพิ่มความเสียหายสุดท้ายเพิ่มขึ้น 10 20 30 70 100% ถึง 150% ให้กับ 1 ตัวละครที่เราได้มอบคุณสมบัติลักษณะพิเศษให้นะครับก็ถือว่าดีนะถือว่าดีนะครับแต่ว่าไม่เลวนะเล่นกับปู่กระบี่ก็น่าจะ work อยู่นะครับ แล้วก็การสะสมนะครับการสะสมทางด้านของสิ่งประดิษฐ์นะครับ2ชิ้นนะครับหากว่าฝ่ายเราเนี่ยมีปรมาจารย์วิญญาจารย์3คนขึ้นไปในฝั่งของตัวเองนะครับจะได้รับคุณสมบัติ ที่บอกมาเมื่อกี้นี้เลยนะครับและความเสียหายของการโจมตีของสายปีกสายค้อนนะครับหรืออาวุธลับจะ เพิ่มขึ้นนะครับ 25% นะครับหากว่าเราเนี่ยอัพถึงระดับ 20 จะเพิ่มขึ้นเป็น 50% เลย ก็ถือว่าไม่เลวนะอาวุธ 4 ชิ้นนะครับหากมีฝั่งเราเนี่ย3คนขึ้นไปนะครับจะได้รับคุณสมบัติเพิ่มขึ้นนะครับโดยสายโจมตีและ สายค้อนเนี่ย ความเสียหายโจมตีคีเพิ่มขึ้น 25% ครับ แล้วก็ 6 ชิ้นนะครับก็เหมือนเดิมถ้าหากว่าเรามี3คนขึ้นไปในฝั่งตัวเองนะครับ ได้รับคุณสมบัติข้างต้นเนี่ยเพิ่มเติมนะครับโดยความเสียหายสุดท้ายของการโจมตีนะครับ จะเพิ่มขึ้นอีก 25% ให้กับสายค้อนสายปีกแล้วก็อาวุธลับครับ ก็ถือว่าได้พลังโจมตีที่ เยอะอยู่นะ ได้พลังโจมตีที่ถือว่า เยอะไม่เลวนะเนี่ยอันเนี้ยเอาง่ายๆนะครับ แต่คนใช้น่าจะน้อยคนต้องใช้กระบี่แหละ แล้วก็เอฟเฟกต์จับคู่นะครับเมื่อเทพศิลา94หลงหลงเนี่ยเข้าสู่การต่อสู้นะครับ artifact เนี่ยสามารถมีผลลัพธ์ได้เพียงได้โดยการที่ไม่ต้องร่วมการต่อสู้ในเวลานั้นนะครับการเข้าร่วมการเล่นในสนามต่างๆกับ วิญญาจารย์ฝั่งตัวเองเนี่ยจะไม่ส่งผลนะครับต่อเอฟเฟกต์นะครับแต่เอฟเฟกต์ที่ได้รับจากสิ่งประดิษฐ์จะลดลง 25% นะครับ อ๋อ เหมือนว่าเอาไปใช้ แต่ก็ ใช้ได้เหรอ จากการที่จารย์อ่านนะครับเนี่ย มันใช้ได้ครับและหลายคนถามจารย์มาเยอะมากนะครับในคอมเมนต์และจารย์ก็กำลังหาคำตอบให้ในที่สุดก็เจอแล้วครับคือปกติแล้วครับเวลาที่เราลงวิญญาณจารย์ที่มันห้ามใส่กับ artifact เราจะไม่สามารถใส่ได้ เราจะไม่สามารถใส่ได้นะครับก็คือมันจะไม่สามารถใส่แบบนี้ได้เนี่ยเหมือนที่จารย์ใส่อยู่เนี่ยนะครับในกรณีนี้เดี๋ยวจารย์ลองใส่ปอไซซีนะครับใส่ปอไซซีไปดู เห็นปะ ดาบทูตสวรรค์จารจะไม่สามารถใช้ได้ครับนี่จารใส่นะกดใส่ครับแต่มันไม่ขึ้นให้ แต่ในกรณีเดียวกันในกรณีที่เหมือนกันเราใส่ทางด้านของน้องหลงหลงไปโดยที่เราห้ามมีปีปีตรงเราห้ามมีทางด้านของ6ปีก SP แต่เวลาเราใส่ไปแล้วมันกลับขึ้นเห็นไหมเดี๋ยวเราจารลองเข้าสนามไปดูมันจะขึ้นครับที่หลายคนถามว่าทำไมถึงขึ้นครับจารอ่านเมื่อกี้จารเลย get เลยครับก็คือ มันจะขึ้นให้นะแต่ครับวงเล็บเลยคุณสมบัติที่มันจะให้เราเนี่ยจะได้เพียงแค่ 25% ได้เพียงแค่1ใน4เท่านั้นจากความสามารถที่มันจะให้เราจริงๆครับ ให้แค่1ใน4เท่านั้นคือ 25% สมมุติว่าจะมอบพลังโจมตี buff ให้กับเราเนี่ย 100% ของพลังโจมตีจะเหลือเพียงแค่ 25 เท่านั้นนี่ครับเห็นไหมมีรูปหอแก้วลอยอยู่บนหัวครับเห็นไหมมีรูปหอแก้วลอยอยู่บนหัวครับนี่คือ artifact ทำงาน แม้ว่าเงื่อนไข artifact จะไม่สอดคล้องกับที่เขากำหนดไว้ นั่นแปลว่าหลงหลงเนี่ยสามารถใส่กับทีมไหนก็ได้ถึงจะห้ามใส่กับ6ปีกเราก็ใส่6ปีกได้เราก็เปิดได้ครับ แต่คุณสมบัติที่มันให้เราอ่ะมันให้แค่ 25% เอง หายไปเยอะมากนะหายไป 75% นะครับ โอเคทีนี้ ก็ไขข้อข้องใจให้แล้วนะหลายคนก็ถามกันมานะครับจารย์เองก็เลยมาเจาะลึกด้วยเลยจะได้รู้ไปพร้อมๆกับทุกคนนะจารย์เองไม่ได้ใช้ไง artifact ชิ้นเนี้ย โอเคเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ อาวุธ artifact กันบ้างนะครับ ทางด้านของชิ้น SSR กันก่อนเลยเอ้ยชิ้น SR สินะครับอันนี้ก็คือเมื่อ artifact นี้มีผลนะครับฝ่ายเราที่มีพลังชีวิตสูงสุด พลังชีวิตพื้นฐานสูงสุดเนี่ยจะได้รับความเสียหายสุดท้ายลดลง 20% อันนี้ก็ไปช่วยให้กับสายแท้งได้ดีนะครับเริ่มที่ ชิ้นนี้ก่อนครับชิ้นนี้สามารถแลกได้ด้วยการเข้าไปดูให้เมื่อกี้นะครับ ชิ้นนี้เนี่ยเขาบอกว่า เมื่อสิ่งประดิษฐ์มีผลนะครับวิญญาณของเราเนี่ยที่มีความเสียหายคิพื้นฐานสูงสุดจะเพิ่มความเสียหายที่เกิดจากการโจมตี critical 20% ครับ ชิ้นนี้ครับชิ้นนี้ต้องหาจากตู้น้องแน่เลยนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ เมื่อสิ่งประดิษฐ์ทำงานนะครับฝั่งเราที่มีโจมตี critical นะครับการโจมตี critical พื้นฐานสูงสุดนะครับอัตราคีนะครับจะเพิ่มอัตราคีขึ้นอีก 100% ครับมันเพิ่มแต่ละสายแต่ละสายเลยนี่ว่า ไม่ได้โดดเด่นมากแต่มันก็ เพิ่มเป็นสายสายเนาะ เมื่อ artifact มีผลนะครับฝั่งเราที่มีพลังจิตพื้นฐานสูงสุดจะได้รับการยกเว้นเงื่อนไขที่กำหนดโดยศัตรูก่อนเริ่ม turn แรกนะครับ โอ้โห มีพลังจิตมีแล้วหรืออะไรเนี่ยหรือพลังโจมตีปะเนี่ย อ่ะเนี่ยอันนี้ไงเมื่อฝั่งเราตัวไหนก็ตามที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 50% โอ้ยแต่ชิ้นนี้โหดมากนะเพิ่มขึ้นอีก 50% นะครับของพื้นฐานนะไม่รวมกับ buff ต่างๆนะครับ ให้เป็นพื้นฐานก่อนเข้าเกมอ่ะนะครับ แล้วก็สีลุงนี้นะครับ เมื่อมีผลเนี่ยตัวไหนก็ตามที่มีความเร็วพื้นฐานสูงสุดนะครับจะไม่ได้รับความเสียหายใดๆก่อนเริ่ม turn แรกนะครับเอาง่ายๆว่าสมมุตินะครับสมมุติว่า หลงเราเนี่ยเร็วสูงสุดในสนามในพื้นฐานนะครับ เมื่อ เริ่มสนามมานะครับเมื่อเริ่มสนามมาเนี่ยฝั่งตรงข้ามโจมตีมาเลยตับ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 ใส่ทักษะมาทูตสวรรค์ดึงดาบเซียนต้าหลิวลงมากระทืบเสือมากัดขา ไม่เจ็บไม่ปวดไม่รับความเสียหายใดๆเลยครับจนกว่าเราจะได้เล่นใน turn แรกจนกว่า turn เราจะวนมาเล่นใน turn แรกได้เริ่มนะครับนั่นแหละนี่คือความสามารถของชิ้นนี้นะครับ ก็ จะเข้าใจแล้วว่ามันไม่ค่อยมีคนใช้ในหลายส่วนเพราะว่า มันไม่โดดเด่น มันไม่ได้โดดเด่นอย่างทูตสวรรค์6ปีกที่ buff แบบโหดมากของตัวเองแบบเป็นเปอร์เซ็นต์มี stack ซึ่งมันไม่โดดเด่นเลยครับเอาง่ายๆว่ามันไม่โดดเด่นเลยอะแต่ว่ามันดีไหมมันก็ดีมัน buff แต่ละสายให้มันเล่นกับทีมได้ดีขึ้นเช่นเราเอานี้ไปเนี่ย คือตัวละครที่อยากได้พลังจิตเยอะขึ้นตัวละครที่อยากได้ crit rate ได้ crit damage ได้พลังโจมตีเยอะขึ้น ถ้าสมมติว่าตัวละครนั้นก็คือ6ปีกเอ้ยสมมติว่าเป็นกระบี่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับมี crit rate สูงสุดมี crit damage สูงสุด3ผลลัพธ์ของ3ชิ้นนี้ก็มอบให้กับกระบี่คนเดียวแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันเพิ่มให้ครับอย่าลืมว่ามันเพิ่มไม่ได้เยอะครับ 20% อย่างเงี้ย 20% มันไม่เยอะเลยนะครับแล้วก็เพิ่มอัตรา crit 100% แต่ว่าที่ดีที่สุดก็คือ damage หรือว่า ATK ครับหากว่าตัวไหน ATK สูงสุดในทีมของเรา มันเพิ่มขึ้นให้ 50% เลยนะครับก็ถือว่าครึ่งนึงเลยอะสมมติพลังโจมตีพื้นฐานของเราคือ10ล้านนะครับมันเพิ่มให้เรา5ล้านอะนะครับเป็น15ล้านก็ถือว่าเยอะแบบเยอะมากๆถึงว่าล่ะครับหลายๆคนถึงเล่นแหวนถึงเล่นแบบ ปลูกกระบี่ ATK กันเยอะนะครับเพราะว่า ATK เป็นค่าที่สมมติว่าบวกเป็นค่าต้นแล้วเนี่ยมันเยอะมากๆพอเวลามาคูณกับ crit damage แล้วมาคูณความเสียหายสุดท้ายเนี่ยมันยิ่งแบบเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ใครอยากได้น้องก็อย่าลืมเก็บเพชรเอาไว้นะชิ้นนี้มันไม่แพงหรอกครับ1,000 กว่าเพชรแต่ว่าไอ้พวกอุปกรณ์ <laughs> ต่างๆที่เราจะต้องไปสุ่มมาเราไปหาแลกมาเนี่ยแหละชิ้นพวกนี้แหละมันจะลำบากกับแล้วก็เรื่องของการ up level ครับ เรื่องของการ up level ต่างๆเนี่ยต้องหาพวกของลุงของอะไรที่ไม่ได้มาจากกิจกรรมอะไรต่างๆมา up อะครับมันก็เลยยากที่สุดนอกนั้นเนี่ยไม่มีอะไรหรอกครับ ไม่มีอะไรก็ up level ไปแต่ว่าแนะนำก็คงทำดาบทูตสวรรค์เป็นหลักมั้งแต่สำหรับใครที่ทำชิ้นอื่นๆเป็นหลักอะไรบ้างก็ ลองวางแผนกันดูนะเล่นกับปู่กระบี่นะครับแต่ว่า น่าจะเล่นกับตีศูนย์เทพสมุทรดีกว่ามั้งปู่กระบี่อะหลงๆน่าจะไม่ค่อย work ขนาดนั้นนะครับยังไงก็ ลองดู
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการเจาะลึกทางด้านของดาบทูตสวรรค์เอ้ยหอแก้วเจ็ดสมบัติเอ้ยถูกแล้วนะครับทางด้านของ artifact ของน้องหลงหลง SP นะครับก็ถือว่าดีนะกระจายมากนะครับไม่ค่อยมีการ buff เป็นแบบหลักๆแต่ว่าการกระจายนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ work มากน้อยแค่ไหนนะครับก็คนเล่นไม่ได้เยอะมากสำหรับ artifact หลงหลงนะครับแต่ด้วยความที่ artifact หลงหลงเนี่ยใช้กับทีมที่แม้แต่ไม่สอดคล้องก็ได้แค่ผลลัพธ์จะลดลงแค่ 25% เหลือแค่ 25% ก็ตามนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์เป็นความรู้ให้กับทุกคนได้นะครับ Good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ